สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการอัปเกรดของ Fingo นะครับ เมื่อเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับ จริงๆถ้าจะให้สะดวกก็ควรจะดาวน์โหลดแอปมาใช้นะครับนะฮะ มันขึ้นแบบนี้นะครับ พอขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เรากดคำว่า login ตรงนี้นะครับขาวๆเนี่ยนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็นธงชาติไทยนะครับ นี่ครับหกหกนะครับ อันนี้ใส่เบอร์โทรครับ โดยที่ตัดศูนย์ตัวข้างหน้าออกไปนะครับนะฮะ แล้วก็ password นะครับ ใส่ password นะครับ เมื่อตอนเราสมัครนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ลืม password ก็สามารถกด forget password ได้นะครับ reset ใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ใส่ก่อนนะครับ พอใส่ทุกอย่างเสร็จกด login นะครับ พอกด login แล้วนะครับ มันจะขึ้น next แบบนี้ให้กดที่ว่า next นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามันติ๊กประเทศไทยอยู่แล้วก็ กดตรง go to home page ได้เลยนะครับ นะฮะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ฮะ ถ้ามันขึ้นตรงอย่างนี้นะครับ ให้กดคำว่า account นะครับ อ่าก่อนจะอัปเกรดเราต้องตั้งค่านิดนึงนะครับนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เรายังเป็น shopper อยู่นะครับ ยังไม่เป็น พี เอส นะครับ นะครับ ตัวนี้คือปุ่มอัปเกรดนะครับ แต่ก่อนจะอัปเกรดตั้งค่านิดนึงครับเลื่อนขึ้นไปนะครับ มาตรงคำว่า language นะครับ language นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลือกคำว่าภาษาไทยนะครับปึ๊บนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนภาษาไทยให้เรานะครับ แล้วก็ สถานีในประเทศที่ใช้งานกดนะครับ แล้วก็เลือก Thailand นะครับ ตกลงนะครับแล้วมันก็จะให้เราเลือกภาษาก็กดที่ภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็มากดตรงคำว่าอัปเกรดตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ พอกดอัปเกรดปุ๊บนะครับ ให้เรากดคำว่าเลือกใหม่ตรงนี้นะครับนี่นะ นะครับแล้วก็เลือกสินค้าที่เราต้องการเลยครับหนึ่งชิ้นนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นชุดมีดนะครับ กดคำว่าเลือกนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่อยากรู้ข้อมูลก็กดคำว่ากดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับนี่กดตรงสีเทาๆเนี่ยนะครับหนึ่งครั้ง อ่านะครับ เดี๋ยว กดตรงคำว่าตัวตรงนี้ก็ได้ครับนี่ นะครับ มันก็จะบอกว่านะครับ สินค้าเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเรากดคำว่า เลือกแล้วนะครับ ก็กดคำว่า sure นะครับ sure หรือชัวร์ไม่รู้นะครับ <laughs> นะฮะ โอเคเรากดคำว่า ซื้อตอนนี้เลยนะครับ นี่มันก็อาจจะบอกว่าคุณได้รับส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับ นะฮะสิทธิพิเศษของ พี เอส นะครับนะเรากดคำว่าซื้อตอนนี้นะครับ นะ กดใส่ที่อยู่ด้วยนะครับเนี่ย add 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 an address นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กดคำว่าเพิ่มที่อยู่ผู้รับข้างล่างนะครับ นะฮะ ขึ้นแบบนี้นะครับ ประเทศมันก็เลือกให้เราอยู่แล้วนะครับ ผู้รับนะครับชื่ออะไรนะครับ ชื่อนามสกุลอะไรนะครับ ใส่ไปนะฮะ เบอร์โทรนะครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์ตัวข้างหน้านะตัดศูนย์ออกนะเพราะมันมีหกหกมาแล้วนะครับ จังหวัดอะไรอำเภออะไรรหัสไปรษณีย์อะไร แล้วก็ที่อยู่ครับ อะไรที่มันจังหวัดอำเภอเนี่ยนะครับ พวกบ้านเลขที่ตอกซอกซอยนะครับตำบลนะครับ ให้ใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอำเภอจังหวัดก็ใส่ตรงนี้เลขที่ไปรษณีย์ใส่ตรงนี้ พอใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกนะครับนะฮะ นะครับ พอเรากดเพิ่มที่อยู่บันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับใช้เป็นที่อยู่นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ set as receive at นะครับ กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะแก้ไขก็แก้ได้ลบได้นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ มันก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูก็ได้ครับนี่ครับระบบขนส่งนะครับ มันก็จะบอกว่าขนส่งใช้เวลาประมาณสิบเอ่อแปดถึงสิบห้าวันก็สองอาทิตย์นะครับ ประมาณสองอาทิตย์นะครับนะฮะ ไม่มีค่าขนส่งนะครับ เราก็กดตรงคำว่า ส่งได้เลยนะครับ พอกดส่งแล้วนะครับ เราต้องรีบโอนตังนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพราะว่ามันจับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดหนึ่งชั่วโมงนี้ปุ๊บ เราก็ต้องทำการสั่งซื้อใหม่นะครับนะฮะ อันนี้ผมจะทำการโอนผ่านเอ่อ banking ออนไลน์นะครับ ก็จะกดตรงคำว่า banking ออนไลน์แบบนี้นะครับ นี่ติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะติ๊กถูกให้นะครับ แล้วกดคำว่านะครับ Pay นะครับ Pay เลยนะครับ ข้างล่างแดงๆนะครับ พอเรากด Pay เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ นี่ Fingo Thailand นะครับ ให้โอนเข้าบัญชีนี้นะครับนะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกครับต้องโอนภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอหลังจากที่เขาได้รับใบเสร็จแล้วแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะทำการตรวจสอบทันทีนะครับช้าที่สุดก็สองวันเขาว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีความสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถถามได้ที่ลูกค้าออนไลน์ได้นะเขาว่าอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมไปโอนตังก่อนนะครับ พอเราโอนตังเสร็จนะครับ เราก็กดคำว่าได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จนะครับ แล้วก็กดคลิกเพื่อดูรูปนะครับ กดตรงนี้นะครับ พอเรากดเลือกนะครับ นี่เลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดข้างล่างครับคำว่า complete นะครับ complete นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกด complete เสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็จะ pop up รูปตัวอย่างให้เราดูนะครับ แล้วก็กดคำว่าสำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นอัปโหลดสำเร็จนะครับ กดคำว่าโอเคครับ พอกดแล้วนะครับ มันก็จะตรงนี้เวลามันก็จะนับถอยหลังนะครับ นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับนะฮะนะฮะพอถ้าเกิดเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมมันเด้งขึ้นเด้งขึ้นมาบอกเลยครับ you have upgrade to Preferred Shopper นะครับ เป็น พี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถกากบาทออกไปได้เลยนะครับ ตอนนี้มันขึ้น Shopper ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองเข้าใหม่นะครับ ทำการ refresh หนึ่งครั้งกลายเป็น Shopper เรียบร้อยแล้วนะครับ เออกลายเป็น พี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันก็จะมาขึ้นล้อส่งหนึ่งรายการนะครับที่เราสั่งไปนะครับ พวกรายได้ก็สามารถดูจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ทีมงานกี่คนก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้วิธีการอัปเกรดนะครับขอบทีนี้นะครับสำหรับท่านที่จะแนะนำคนต่อนะครับ ท่านสามารถกดตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์แชร์ของท่านนะครับ บอกว่าโค้ดของฉันนะครับ คือโค้ดตัวนี้นะครับ เพื่อส่งให้ทีมของคุณมาสร้างรายได้รายได้ด้วยกันนะครับ กดที่นี่เลยนะครับ กดเลยนะครับ กดที่คำว่าแชร์หนึ่งครั้งนะครับ ก็ส่งไปที่ไหนก็ได้ที่ Facebook ก็ได้ครับ ไลน์ ก็ได้ หรือว่าเราจะ Copy Link ก็ได้ กดที่ Copy Link ก็ได้นะครับนะแล้วก็ไปวางก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ เราก็ไปวางส่งให้เพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยส่งให้เพื่อนแบบนะส่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการ Copy Link แนะนำนะครับ